สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กบมีเมนูสปาเกตตี้แกงเขียวหวานไก่นะคะ แต่ว่าขอตัวไปหาคุณหมอฟันก่อนค่ะ หลังจากที่เมื่อเช้านี้เรียนหนังสือเสร็จแล้วคุณครูกลับไปแล้วนะคะ กบก็เดินทางไปหาคุณหมอเลยค่ะ มาทางเดิมค่ะ ก็คือถนนอุโมงค์ต้นไม้ของเรานะคะ แต่ว่าแปลกตาไปเล็กน้อยค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ใบไม้เริ่มเปลี่ยนสีแล้วค่ะ ทุกคนสีสวยมากๆค่ะ เพียงแค่เริ่มต้นนะคะ ฤดูของ เอ่อ ฤดูใบไม้ร่วงค่ะ อันนี้คือหัวกะทินะคะ จะเอาไปผัดพริกแกงก่อนค่ะ ใส่พริกแกงเลยค่ะ วันนี้กบใส่แค่ช้อนเดียวนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เราก็จะผัดพริกแกงไปอีกสักพักหนึ่งค่ะ พอไก่เริ่มจะสะดุ้งนิดนึงแล้วก็เริ่มใส่เลยนะคะ น้ำกะทิที่เหลือค่ะ อันนี้เป็นหางกะทินะคะ ต่อไปก็จะปล่อยให้เขาเดือดก่อนค่ะ ต่อไปก็จะใส่มะเขือลงเลยนะคะ มะเขือกบมันเป็นมะเขือแก่นะคะ ทุกคน ที่เห็นเป็นดำๆนะคะ ถ้าเป็นตัวนี้คือมะเขืออ่อนค่ะ ตัวนี้มะเขือแก่เม็ดดำเชียว ทั้งๆที่กบก็แช่น้ำแล้วนะคะ ปล่อยให้เดือดสักครู่ค่ะ ให้มะเขือสุกเนาะ อันนี้ก็จะเป็นใบมะกรูดนะคะ ซึ่งกบไม่มีใบมะกรูดเอ่อแห้ง เอ้ยใบมะกรูดสดนะคะ กบก็ใส่ใบมะกรูดแห้งแล้วก็ใส่พริกสักหน่อยนะคะ แล้วก็มีใบโหระพาค่ะ ที่เราห่อใส่ตู้เย็นแช่ช่องฟรีซไว้นะคะ ตอนนี้ก็คือเอาออกมาแล้วก็จะใส่เลยค่ะ ไม่ได้ละลายน้ำนะคะ ก็ใส่ลงไปเลย เห็นไหมคะ เขาก็จะเป็นสีเขียวเหมือนเดิมปกติ แล้วก็กลิ่นก็หอมเหมือนเดิมค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แกงเขียวหวานของเรา กบก็จะทำมีน้ำสักเล็กน้อยนะคะ ไม่ได้ข้นมาก เพราะว่าจะกินกับขนมจีนค่ะ แล้วก็ส่วนสามีก็กินกับสปาเกตตี้นะคะ เสร็จแล้วกบก็จะราดด้วยหัวกะทิอีกทีหนึ่งค่ะ ที่เหลือนิดนึงค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ แกงเขียวหวานไก่นะคะ ใส่น้ำค่ะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปเล็กน้อย แล้วก็รอให้เขาเดือดค่ะ พอน้ำเดือดแล้วเราก็เอาเส้นสปาเกตตี้ลงเลยนะคะ วันนี้กบใช้เส้นสปาเกตตี้เบอร์ห้าค่ะ เป็นเส้นที่เล็กมากๆ แต่ว่ากบชอบเล็กกว่านี้อีกนะคะ แต่ก็ไม่มีค่ะ <laughs> กบจะต้มทั้งหมด แปด นาทีค่ะ กบก็เอาไปราดบนเส้นเลยนะคะ แล้วก็ทำเค็มกว่าปกตินิดนึงค่ะ เพราะว่ากินกับเส้นนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครจะเอาไปคลุกเลยก็ได้นะคะ คลุกอยู่ในหม้ออยู่ในกระทะเดียวกันเลยก็ได้ค่ะ กบก็จะได้มาประมาณนี้ ส่วนตัวของกบเอง กบกินกับขนมจีนค่ะทุกคน แต่ว่าลืมถ่ายรูปมาให้ทุกคนดูค่ะ วันนี้แถมเมนูโดนัทใบเตยด้วยค่ะ เพราะว่าบ้านนี้มีสโลแกนก็คือขาดขนมไม่ได้ค่ะทุกคนต้องมีขนมปังสักอย่างหนึ่งเอาไว้กินกับชากาแฟค่ะ ก็จบแล้วนะคะสำหรับวันนี้ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ